เปิดมาเกมแรกเหมือนว่าจะเป็นแจกันด้วยนะ วิ่งมาเปิดเซฟก่อนเลยครับเป็นอันดับแรกเลยนะ เปิดมามีสี่ช่องแบบนี้มีหวังอยู่ครับ แล้วออกมาแบบนี้ถือว่าดีใช้ได้อยู่ครับ วิ่งมาเปิดกล่องทดลองกันต่อครับ เผื่อจะได้ของดีไปเล่นนะ แล้วได้ อาร์ พี จี มาด้วยครับแบบนี้นี่ดีเลยครับ มาดูอีกหนึ่งกล่องครับ แล้วได้ อาร์ พี จี มาสองกระบอกเลยครับ แหมคีคิดจะออกก็ออกเลยนะ ออกอย่างบ่อยเลยครับ มาดูกล่องที่สามครับ แล้วมาแบบนี้ อาร์ พี จี หรือเปล่าครับ ไม่ออกครับได้เป็นสไนมานะ แต่มีเสียงเท้าอยู่ตรงนี้ครับ น่าจะเป็นบอทครับแต่ว่าข้างหน้านี่คนแน่นอนครับ มีเสียงปืนยิงอยู่นะ อาร์ พี จี นี่ได้มาต้องใช้สักหน่อยแล้วครับ มีเสียงเท้าอยู่ข้างหน้านะ ไม่น่าจะทันครับวิ่งไปไกลเกินนะ อย่าเปลี่ยนกระบอกปืนเลยครับ เซฟตรงนี้ก็เป็นเซฟพังครับ เปิดไม่ได้ครับ มีเสียงเท้าอยู่ข้างหน้าครับ ข้างล่างนี่ก็มีเสียงสองเลยนะ มีสองเสียงครับ ไม่ยอมโผล่มาผังนี้ครับ น่าจะเข้าไปข้างในเลยนะ แหมเริ่มพูดผิดๆถูกๆแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเขาก็น่าจะวิ่งผ่านมาฝั่งนี้นะ เดี๋ยวเล็งปืนรอไว้เลยครับ รออีกสักแป๊บหนึ่งครับ แหมตอนนี้นี่เล็งจนเหนื่อยเลยนะไม่ยอมโผล่มาสักทีครับ ตอนจะไม่เล็งก็เหมือนจะโผล่นะแต่ว่าไม่ยอมโผล่ครับ เรียบร้อยครับ เหมือนจะตายสองคนเลยนะ คนนี้ยังดาวอยู่ครับ ขอซ้ำไปก่อนนะ ตอนนี้คือเล็ง อาร์ พี จี จนหมดแรงแล้วครับ มีเสียงคนมาเพิ่มนะ ใส่กระสุน อาร์ พี จี รอเลยครับ ถ้าโผล่มานี่บอกได้เลยว่าไม่รอดครับมุมนี้นะ เสียงไกลๆนี่เงียบไปเลยครับไม่รู้อยู่มุมไหนนะ อาร์ พี จี นี่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะหนักครับเล็งแป๊บเดียวนี่เหนื่อยเลยนะ เหนื่อยอย่างไวเลยครับ เสียงเหมือนจะอยู่ข้างล่างฝั่งนู้นครับ ไม่รู้ว่าอยู่มุมไหนครับน่าจะอยู่ข้างล่างนี่แหละครับ เสียงเท้าฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวขอพลิกตัวดูนิดนึงครับ เรียบร้อยครับได้ยินเสียงทีนึงนะ ตอนนี้เก็บไปสามคนแล้วครับ ไม่รู้ว่าตีนี้มีแค่นี้หรือเปล่านะเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงเท้าเพิ่มเลยครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูป อาร์ พี จี นิดนึงครับก่อนกระสุนจะหมดนะ เหลือนัดสุดท้ายแล้วครับ ขออีกรอบนึงครับ เอาไว้ทำเป็นปกคลิปครับ คนนี้ใส่มาเป็นเกาะสี่ครับ ไม่รู้ว่าฟาร์มข้างในคลังแสงมาหรือเปล่านะ มีของม่วงอย่างเดียวเลยครับ แล้วระเบิดขว้างมาแบบนี้นี่ไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยครับ ตัวนี้บอกเลยว่ายังไงก็ไม่รอดครับ เรียบร้อยครับ แหม่โดนเต็มๆเลยนะตัวลอยกันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวขอรีตัวนิดนึงนะโดนสะเก็ดระเบิดครับ ตีนี้น่าจะหมดแล้วนะเพราะว่าเก็บไปสี่คนแล้วครับ ถ้าไม่ใช่ตีอื่นเพิ่มนะ อาร์ พี จี นี้ทิ้งไปก่อนครับค่อนข้างที่จะหนักเลยนะ ได้เวลาแงะของแล้วครับตอนนี้ มาดูอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ใส่เป็น เอ็ม เค ซะด้วยครับ ได้ด็อกแท็กมาสองชิ้นแล้วครับ เก็บตรงนี้เสร็จมาดูตัวที่สามต้นต่อครับ คนนี้ใส่เป็น เอ อาร์ สามสิบ ซะด้วยครับ เมื่อกี้ถ้าไม่ลั่น อาร์ พี จี ก่อนที่หัวน่าจะแตกได้ครับ เพราะว่าเขาใช้เป็นสไนด้วยนะ โดนนัดเดียวนี่บอกได้เลยว่าร่วงครับ มาดูกันตัวสุดท้ายครับ แม่ตัวนี้มีปืนสองกระบอกเลยนะ ไม่รู้ว่าไปยิงกับใครมาครับ ของในตัวก็ดีใช้ได้เลยครับ มีของบอสด้วยนะ น่าจะออกมาจากคลังแสงครับ เกมนี้ตัวอย่างแน่นเลยครับ ได้มาแค่เจ็ดแสนเองนะ เกมนี้กลับกันอย่างปลอดภัยครับ แถมไม่โดนกระสุนเลยนะ เก็บมาทั้งหมด สี่คิวครับ ได้มา เจ็ดแสนสี่ ครับ ทุกตัวที่โดน อาร์ พี จี ทั้งนั้นเลยครับ มาต่อกันในเกมที่สองครับ เกมนี้ก็มาเปิดเซฟกันเหมือนเดิมนะ แล้วมาช่องเดียวแบบนี้ไม่มีหวังครับ เกมนี้ของแดงเป็นรูปปั้นนะ ลืมให้ดูตั้งแต่แรกครับ แม่แล้วมาช่องเดียวอย่างเดียวเลยครับ มาดูกล่องทดลองกันต่อครับ เปิดมากล่องแรกได้ อาร์ พี จี เลยครับ แบบนี้นี่อย่างดีเลยครับ เซฟตรงข้างหน้านี่เปิดไปแล้วนะ ประตูหนึ่งนาทีเพิ่งกดครับ แบบนี้เราน่าจะใช้ อาร์ พี จี ยิงได้อยู่ครับ มีเสียงสโมกตรงข้างๆครับ แต่เราไม่สนใจครับ ไม่รู้ว่าสโมกเก็บของหรือเปล่านะ ไม่เจอตัวแล้วครับ น่าจะสโมกวิ่งนะ เดี๋ยวเราดัก อาร์ พี จี กันต่อครับ ไม่มีคนวิ่งฝั่งนู้นนะ แต่ว่าปาระเบิดแก๊สไว้ดักบอทอยู่ครับ เริ่มปาสโมกแล้วครับ กะจังหวะดีๆแล้วก็ ยิงไปเลยครับ โดนไม่โดนไม่รู้นะ แต่ว่ายิงไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าครับปาระเบิดซ้ำไปก่อนนะ แล้วปาไม่ถึงด้วยครับ เหมือนจะมีคนปาสโมกเข้าอีกรอบหนึ่งครับ น่าจะวิ่งเข้าไปข้างในเลยนะ แบบนี้ไม่น่าจะตามทันแล้วครับ เดี๋ยวขอถอยตั้งหลักนิดนึงครับ เพราะว่าเมื่อกี้ตรงนั้นมีสโมกนะก็เลยต้องถอยครับไม่รู้ว่ามีคนดักอยู่หรือเปล่าครับ ตรงนั้นเหมือนจะมีคนตายด้วยครับ ไม่รู้ว่าตายเพราะเราหรือเปล่านะ กล่องทดลองตรงนี้ก็ยังไม่เปิดครับ มีเสียงปืนบอทอยู่เพียบเลยครับ เรียบร้อยครับจู่ๆก็วิ่งมาอยู่ตรงนี้เฉยเลยนะ ไม่รู้ตัวนี้มาจากไหนครับ เดี๋ยวขอไปดูของสักนิดหนึ่งครับ แวะดูกล่องทดลองกันต่อเลยนะเผื่อจะมีของดีครับ แล้วได้ของสแกนมาด้วยครับรู้สึกว่าช่วงนี้นี่กล่องทดลองจะรักเรายังไงไม่รู้ครับ ต้องการอะไรได้อย่างนั้นเลยครับ ข้างนอกไม่มีคนครับแต่ว่าข้างในคลังแสงมีสองคนนะ มาดูตัวนี้ก่อนเลยครับเพราะว่ายังไงข้างนอกก็ไม่มีคนอยู่แล้วนะ ไม่มีของแดงเลยครับมีแค่ของม่วงนะ มาดูอีกคนหนึ่งตรงนี้ครับ ไม่รู้ตายแล้วเพราะเราหรือเปล่าครับ แล้วมีเกาะหกแบบนี้นี่น่าจะตายเพราะเราหรือเปล่าครับ ของยังไม่เก็บเลยนะ แล้วได้ของแดงเฉยเลยครับ แม่ตัวนี้นี่อยู่ๆก็มีของแดงเฉยเลยนะ เพื่อนเขาน่าจะไม่รู้ครับก็เลยวิ่งเข้าไปฟาร์มคลังแสงเลยครับ ยิงไปนัดเดียวนี้ได้ของแดงมาเล่นเฉยเลยนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ เกมนี้กลับกันอย่างปลอดภัยครับได้มาหนึ่งล้านนะ ถึงจะเก็บไปแค่สองคิวก็เถอะครับ เดี๋ยวมาดูตัวไอ้นี่นิดนึงครับ ไม่รู้ตายเพราะเราหรือเปล่านะ โดน อาร์ พี จี จริงด้วยครับ เข้าหัวเต็มๆเลยนะ มาต่อกันในเกมที่สามครับ เกมนี้เหมือนจะเป็นสร้อยคอนะ แต่ว่าข้างล่างมีมีหนึ่งคนด้วยครับ ข้างหน้าเราก็มีอีกหนึ่งนะ แล้วโดดผ่านหน้าผ่านตาเลยครับ ตรงนี้เป็นบอทนะ ไม่รู้ว่าวิ่งหายไปไหนเลยครับ เมื่อกี้นี่ยิงไม่ทันจริงๆครับ เสียงเท้าวิ่งอยู่ข้างล่างประมาณสองคนได้ครับ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ ตัวนี้ไม่น่าจะรอดนะ ขอยัดอีกลูกหนึ่งครับ อีกตัวนี้เหมือนว่าจะเงียบไปเลยนะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วครับ วิ่งมาเปิดเซฟกลางกันต่อครับ ระหว่างที่รอนะ เสียงเหมือนจะอยู่ใต้ดินหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปดูนิดนึงครับ ตัวนี้ไม่มีของแดงครับ มีแค่ของทองนะ เก็บไปก่อนเลยครับ อย่างน้อยก็ขายได้นะ ใส่ปืนเป็นกอซ่ากับไซก้าด้วยครับ ตัวข้างล่างนี่เหมือนว่าจะเงียบเลยนะ ไม่มีเสียงใดๆทั้งสิ้นครับ น่าจะดักยาวหรือเปล่าครับ มาดูเซฟนิดนึงครับ เผื่อจะได้ของดีนะ แล้วออกชี้ช่องแบบนี้ไม่ออกครับ ข้างล่างนี้เหมือนว่าจะมีเสียงปืนขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ ตัวนี้เหมือนว่าจะชัวร์แล้วว่าอยู่ข้างล่างครับ ไม่รู้ว่าขึ้นมาหรือเปล่าครับ ลงฝั่งนี้น่าจะได้อยู่นะ ไม่รู้ว่าอยู่มุมไหนครับ ปาระเบิดไปก่อนนะ เสียงไม่มีการขยับเลยครับ เมื่อกี้เหมือนว่าจะเห็นปลายปืนโผล่ตรงนั้นครับ อาร์ พี จี ยัดไปก่อนเลยนะ เรียบร้อยไปเพิ่มอีกหนึ่งครับ แล้วตรงใกล้ๆไม่มีคนครับ น่าจะเป็นปืนตัวบอทที่บั๊กครับ ระหว่างที่รีตัวนี่เหมือนว่าจะไม่มีใครเลยนะ เสียงอย่างเงียบเลยครับ ไม่รู้ว่าหมดหรือยังครับ แต่ว่าเก็บของก่อนเลยครับ ตัวนี้ใส่เป็นเกาะห้าครับ ส่วนเราเป็นเกาะสี่นะ เทิร์นของไว้เลยเลยครับ ของในกระเป๋าก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ แต่ว่าก็พอจะเก็บไปขายได้อยู่ครับ ข้างล่างนี้เหมือนจะมีเสียงนิดนึงครับ ไม่รู้ว่าบอทหรือคนนะ ก็เลยวิ่งไปเช็คดูครับ เรียบร้อยครับ แหมนึกว่าบอทนะตอนแรก มีเสียงเท้าข้างหน้าอีกครับ มีเสียงร้องแบบนี้น่าจะเป็นบอทครับ ตัวนี้ใส่เป็น เอ็ม โฟร์ ครับ แล้วก็ไม่มีกระเป๋านะ แบบนี้น่าจะซ่อนกระเป๋าแน่นอนครับ เพราะว่าเล่นไม่มีกระเป๋านี้ไม่น่าจะใช่ครับ วิ่งหาดูกระเป๋านิดนึงครับ แล้วมาแอบตรงนี้จริงด้วยครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นี่ชอบมาแอบตรงนี้นะ แล้วของอย่างเยอะเลยครับ แล้วของแดงอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โห มาซ่อนไว้ตรงนี้เฉยเลยนะ รีบยัดเข้าในเซฟเลยครับ ตัวนี้นี่ของเยอะใช้ได้เลยครับ ของอะไรไม่มีราคานี่ทิ้งไปก่อนครับ เก็บของเสร็จแล้วตอนนี้มูลค่าอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น ครับ เกมนี้ได้ dog tag มาครบพอดีนะ ก็เลยจะกลับข้างในข้างแสงกันเลยครับ เกมนี้เก็บไปทั้งหมด สาม kill ครับ อาร์ พี จี ยิงไปแค่คนเดียวเองนะ โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ